ครับ สวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเลยและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองที่ทางทีมงานเฮาสิได้มาเปิด งัวแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงเลยครับพี่น้องครับเป็นงัวราคาถูกเป็นงัวจัดโปรส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บปลายทางเลยครับพี่น้องครับ ขอนำเรียนก่อนครับพี่น้องครับว่าเป็นอย่างคือได้เปิดคลิปสองคลิปก็ถ้าเปิดไปคลิปเดียวบางที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นคนเฒ่าคนแก่ เมืองอาจจะสับสนอันใดโคมใดโคมใดอันใดเป็นราคาใดเพราะว่าง่วนเปิดร่วมชุดกันครับพี่น้องครับ เขาเรื่องกันนะครับพี่น้องครับผม ผมสิจับชุดให้เพื่อว่าการ เห็นเป็นงัวแพงครับพี่น้องครับเป็นงัวถือที่สุดครับพี่น้องครับอันนี้แม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองนะครับลูกไส้อายุสองเดือนบวกครับพี่น้องครับแม่ร้อยสามสิบบวกลบสองครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไปลูกไปยางไป ไปไปยางไป นี่ครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกเพิ่น แม่สดๆครับพี่น้องครับ ผมมีมาจับคู่ให้ครับแม่ลูกเมียโคมนี่ครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียลูกตัวที่สามนะครับแต่ว่าแม่สดครับพี่น้องครับ ลูกสาวงามดีครับพี่น้องครับแม่ร้อยสามสิบบวกครับ นี่ครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ ไปลูกไปยังไป <laughs> ไป ไปเป็นออกให้มึงครับพี่น้องครับ มาลูกมาไปยังไป ครับฝนตกมาหันครับพี่น้องครับหัวจะได้เข่าห่ม ครับแม่ลูกเมียเลยครับพี่น้องครับลูกตัวที่สามแม่ร้อยสามสิบบวก สำหรับสี่ตัวนี้เอาไปสามหมื่นแปดพันบาทได้ครับพี่น้องครับสามหมื่นแปดพันบาท ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับ ได้สี่ตัวเลยครับพี่น้องครับสามหมื่นแปดไปลูกไปยังไป ไปไป นี่ครับพี่น้องครับ สี่ตัวเลยครับพี่น้องครับ แม่ลูกผู้ กับแม่ลูกสาว ผู้ใดทุนหน่อยๆไปล่องเลี้ยงมั้งครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ กำลังยางไปอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ถ่ายรอบๆเลยครับพี่น้องครับ ลูกสาวน้ำดีครับพี่น้องครับน้ำรางดีครับ นี่ครับ นี่ครับแม่ลูกผู้นี่ครับพี่น้องครับสามหมื่นแปดพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอกาเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ ครับชุดนี้ผ่านไปครับพี่น้องครับบัดนี้มาเมือง ชุดนี้เป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรกนะครับแม่ร้อยยี่สิบห้าบวกเนี่ยครับพี่น้องครับ ลูกชายอยู่เดียนกล้วยนะครับพี่น้องครับนี่ถือฝนนี่ครับพี่น้องครับ ลูกสีแดงนี่ครับพี่น้องครับแม่กับสีแดงครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่แม่ลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับ ตัวแม่เพิ่นครับนั่นตัวลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกสาวลูกตัวที่สองครับพี่น้องครับลูกผสมบามันนี่ครับ ลูกสาวอยู่สองเดือนนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาลงไปเมืองแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับออกสีแดงเม็ดข้าวเปลือกครับพี่น้องครับ ตัวแม่เพิ่นก็ออกสีแดงเม็ดข้าวเปลือกคือกันครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับแม่ก็ร้อยสามสิบบวกลบสองนี่ครับพี่น้องครับ ไปลงไปยังไป นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ สำหรับสี่ตัวนี้แม่ลูกผู้ก็แม่ลูกเมียไปสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้องครับสามหมื่นเจ็ดพันบาท ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เมืองชิมเหครับเด้อครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อก่อนที่ตัดสินใจเมืองชิมเหครับเมืองเราก็ปรึกษากันในครอบครัวเห็นดีน้ำกันกับจังซื้อเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองไหนมันมักจังซื้อครับพี่น้องครับถ้าบ่มักจะซื้อไปมันสิมีปัญหากันครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ได้ครับพี่น้องครับ งวดทั้งเฮานี่จะส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน ถ้ามันไกลหลายอีหลีก็ต้อง ซอยคาน้ำมูน้ำมันกันคุยกันเด้อครับพี่น้องครับ คุยกัน เพื่อ มันสิได้ตกลงกันได้ง่ายขึ้นครับพี่น้องครับอย่าเพิ่งคิดไปเองว่าโอ้หามันไกลหาเป็นบวกค่าน้ำมันแพงครับพี่น้องครับให้คุยกับผมก่อนผู้เว้าอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ คุยกันถ้า มันบ่ไกลกันหลายถ้ามัน หรือมันไกลกันหลายก็ซอยกัน สมโมสมควรซอยกันให้มันอยู่ได้ทั้งสองฝั่งแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับหรือพ่อแม่พี่น้อง เห็นสมควรเท่าไหร่มีงบเท่าไหร่ ก็ลองโทรมาบอกกันมั้งครับพี่น้องครับพูดจากันได้ครับพี่น้องครับ พูดจากันได้ถ้ามันพ่อแบ่งกับแบ่งกันไปได้ครับพี่น้องครับ ครับนี่ครับส่งฟรีกฎกติกาของทางกอกับว่างไว้เช่นเดิมครับพี่น้องครับ อย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับ มากิลีกะจังโทษมาปิดมากิลีกะจังโทษมาต่อครับพี่น้องครับให้เห็นใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับเพราะว่างวดทั้งคอกเป็นงวดส่งฟรีบ่มีมาจำครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มโทษความสะใจนี่ทางคอกเกิดความเสียหายแน่นอนเลยครับพี่น้องครับ ครับฝากเบอร์โทรศัพท์ถ่ายคลิปอีกทีนึงท่านใดสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอกาเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากติดตามฝากเขามาเมืองคลิปให้น้ำนะครับพี่น้องครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทีมงานเฮาที่ บ่ได้ขายคอนเทนต์ขายความจริงใจด้วยครับพี่น้องครับ ครับสำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ